สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายนิดจะพาเพื่อนๆมาทำอะไรที่มันง่ายๆนะคะ มาทำไข่เค็มกันนะคะเพื่อนๆ อุปกรณ์อะไรเราก็มีไม่เยอะ มีแค่เกลือกับน้ำนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไข่นะคะ อันนี้คือไข่ไก่นะคะ ไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะ เมืองนอกจะไม่มีไข่เป็ดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเราใช้ไข่เป็ดมันก็จะอร่อยกว่าไข่ไก่นะคะ คือความมันนะคะ ความมันของไข่แดงมันจะมีมากกว่าไข่ไก่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยู่เมืองไทยก็ไข่เป็ดเยอะเนาะ ก็ใช้ไข่เป็ดทำนะคะ แต่อันนี้ยายนิดไม่มีก็จะใช้ไข่ไก่นะคะเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะยายนิดก็จะทำใส่ในในในขวดเอ่อขวดโหลนี้นะคะ เกลือนะคะ เกลือนี้ความเค็มนะคะ แต่ละแต่เกลือแต่ละชนิดมันจะเค็มไม่เหมือนกันนะคะเพื่อน บางทีก็บางบางอย่างก็เค็มมากเค็มน้อยนะคะเพื่อนๆ แต่ยายนิดจะทำใส่นี้ก็จะใส่ประมาณสักสอง สองดีซิลิตรนะคะเพื่อนๆ ก็ประมาณสองอันนี้นะคะ สองถ้วยถ้วยเล็กๆอันนี้นะคะเพื่อนๆเกลือนะคะ เค็มมากเค็มน้อยก็ แล้วแต่เลยนะคะเพราะว่าแต่ละอย่างแต่ละเกลือนี่มันเค็มไม่ไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะเทน้ำใส่ลงไปนะคะ เทน้ำลงไปเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปต้มนะคะเพื่อนๆต้มให้ละลายดีนะคะเพื่อนๆต้มให้ละลายดีนะคะ มาเรามาทำกันเลยมาต้มเลยค่ะ เราก็ต้มเกลือนะคะ ให้ให้ให้เกลือมันละลายนะคะเพื่อนๆต้มให้ละลายเลยนะคะเพื่อนๆต้มไปเรื่อยๆจนละลายเสร็จแล้วก็เอามาพักให้เย็นนะคะเพื่อนๆ น้ำเกลือเราก็ต้มละลายดีแล้ว แล้วก็ปล่อยให้เย็นแล้วนะคะเยนิดเยนิดเอาไปแช่น้ำเย็นนะคะ ก็เย็นดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาไข่มาใส่ในนี้นะคะเพื่อนๆใส่ในขวดนะคะ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า ระมัดระวังอย่าให้มัน กระทบกันนะคะ มันจะแตกนะคะเพื่อนๆเอาใส่เข้าไปให้หมดเลยนะคะ ให้เต็มขวดเลยนะคะ ค่ะ มาดูนะคะเพื่อนๆไข่เค็มของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ นับดูแล้วยี่สิบแปดวันนะคะเพื่อนๆ ความจริงมันก็เค็มแล้วนะคะ ตั้งแต่ยี่สิบห้าวันแรกแล้วนะคะ แต่ยายนิดยังไม่ได้เอามาให้ดูชมนะคะ พอน้ำก็แห้งไปนิดนึงนะคะ เราก็จะเอาถุงออกเนาะ จะตักไข่ออกมานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาผ่าดูกันนะคะ อันนี้คือไข่ที่เป็นไข่สดไข่เค็มสดนะคะ อันนี้เป็นไข่เค็มที่ว่าต้มนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่าดูนะคะที่ต้ม เดี๋ยวจะ ตีให้ดูอีกสักลูกนะคะ โอ้ย อันนี้ทำไม